สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อน เอฟ ซี โชคดี ชาแนล ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาพบกันดึกสักนิดนึงนะครับ หลังจากที่แอดก็ ตั้งใจจะสรุปวันนี้เนาะ ก็ ไหนๆก็อาจจะดึกสักนิดหน่อยแต่ก็ หาข้อมูลอยู่นะครับว่าเฮ้ เราจะสรุปยังไงครับพรุ่งนี้ถือว่าเป็นความหวัง งวดแรกของปีนะครับว่าจะให้มัน ขอให้ปังแล้วกันนะครับขอให้เข้านะครับอันนี้นะครับเบอร์ ไอ ดี ไลน์ นะครับหรือว่าเบอร์โทรนะครับโทรมาสอบถาม อยากจะร่วมบุญหรือว่าสอบถามอะไรก็แล้วแต่นะครับมาได้ที่อันนี้นะครับเป็นทั้ง ไอ ดี ไลน์ แล้วก็ <coughs> เบอร์โทรด้วยนะครับ ก็ ปีนี้อาจจะ เปลี่ยนเบอร์หรือเปล่ายังไม่รู้นะครับ อันนี้นะครับนะบัญชีที่ร่วมอบอกบุญนะครับบอกบุญร่วมซ่อมแซมเมนนะครับเนาะ ก็ ก็ปกติแอดจะวางไว้ที่ช่องความคิดเห็นนะครับเนาะถ้าท่านใดไม่เห็นก็เข้าไปได้นะครับเมื่อก่อนนี้เขาไม่ให้โชว์เลขบัญชีอะไรนะครับเนาะเพราะว่าเสี่ยงจะโดนปิดช่องนะครับเนาะ ก็ เขาเรียกอะไรฮะกฎของ YouTube นะครับเนาะ เอาละครับก่อนอื่นเราก็มาทวนกันสักนิดนึงนะครับว่ามาดูว่ามีฝันอะไรบ้างในงวดนี้นะครับเนาะเอาใครก่อนดีเอ่ย อันนี้เป็นเลขของ ยายเชื้อนะครับยายเชื้อ ฝันว่าคนตายเนาะแกไปนอนบ้านคนตายไปเยี่ยม ก็เขามาเขียนให้สองศูนย์สามนะแอดก็ตีกลับไปก่อนศูนย์สามสองวันนั้นออกสามศูนย์สามนะรายวันนะครับ ก็เป็นเลขของอีเทคเนาะสองศูนย์สาม ส่วนเลขที่ต่อมานะครับอันนี้ไปเร็วกันเลยนะครับช่างโดะนะครับช่างโดะวันนี้ ก็ฝันเห็นครู <coughs> แอดว่าท่านน่าจะเสียไปแล้วแหละ ครูท่านเนี้ยเพราะว่า เกษียณตั้งนานแล้วไม่ได้ข่าวเลยเนาะ ก็ให้เหมือนประมาณว่าบอกอายุเนาะ สองห้าสองสี่นะถือว่าเป็นพอไอ้คริสตศักราชเนาะ ช่างโดะก็ถือว่าอืม บางทีเป็นเลขที่ เราอาจจะมองข้ามก็ได้นะครับสอง สองห้าสองสี่นะครับเป็นพศช่างโดะด้วยนะครับ ก็ต่อไปครับเลขอะไรที่ยังไม่ค่อยเหมือนเข้าก่อน เออ เลขน้องแอนดีกว่านะครับ น้องแอนฝันว่าพระอาจารย์ให้ไปดูธูปนะครับปรากฏว่าไปดูและเห็นสี่หนึ่งเจ็ดนะครับแล้วก็อีกข้างนะครับมันอยู่ข้างๆก็เห็นเป็นเลขสี่ห้าปรากฏว่าออมสินออกอะไรครับออมสินออกเจ็ดเจ็ดสี่ครับเพื่อนที่สี่โอ้โหเลขหนึ่งเป็นเลขเจ็ดได้เนาะสี่เจ็ดเจ็ดเป็นเจ็ดเจ็ดสี่แล้วข้างล่างออกสี่ห้าครับเลขน้องแอน โอ้โหถือว่าออกหมดเลยนะครับ ถือว่าไปออมสินนะ เออถ้าถามว่าดีไหม คือคือไม่ไม่ได้บอกว่าเลขเขาออกไปแล้วมันดีนะคือออมสินถ้าไม่ออกตรงรัฐบาลนี่แอดบอกว่าดีนะบางทีไอ้เลขที่เกรงๆไว้อะโดยเฉพาะโอ้โหเลขน้องรัฐนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวมาดูกันนะครับมาดูกัน ก่อน ต่อไปเลขใครครับ ขอเป็นเลขน้องหล่องแล้วกันนะครับน้องหล่องแหมมีเพื่อน เอฟ ซี บอกว่าแหมคลิปอย่างนี้ไม่น่าเอาลงนะครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับเพื่อน เอฟ ซี เพราะว่าน้องหล่องบางคนฝันไม่ต้องมีสาระนะออก และเป็นเนี้ยเป็นเลขประจำตัวน้องน้องน้องหล่องเลย แต่งวดนี้ยังไม่ฝันเห็นพี่ชายที่เสียชีวิตนะถ้าฝันเห็นแล้ว เลขเนี้ยชอบมานะแอดบอกตรงๆเลยนะ นะ เห็นเลขห้าครับเน้นๆคือเลขห้าน้องหล่องเห็นชัดเลย ห้าหนึ่งกับห้าสามนะแอดขอเน้นไปที่ห้าสามเพราะว่ามันไปชนกับท่านอื่นเนาะ ไปชนกับใครมั่งครับเออ อันนี้เลขใคร ไปชนกับพี่นุชนะฮะพี่นุชวันนั้นให้สี่ห้าสามเอ่อเหมือนประมาณว่า อ๋อเสียงได้ยินเสียงสี่เอ้ยสี่ห้าหกนะครับสี่ห้าหก ทีนี้แต่ใจแกบอกให้เขาเขียนสี่เออสามห้าด้วยนะครับ โอ้ปรากฏวันนั้นก็ห้าหกก็ออกนะอันนี้แอดก็เก็บรายละเอียดเออ เขาเรียกอะไรรายวันด้วยนะพยายามพยายามเก็บให้ได้มากที่สุดเนาะว่าอันไหนไปรายวันไปลาวพัฒนานะครับซึ่งเราก็เน้นไปรัฐบาลบางทีเราก็ บางทีมันออกซ้ำได้ครับแต่ว่าเราก็จะได้รู้ว่าเออมันมันก็ออกไปแล้วนะแต่มันก็มีโอกาสได้นะครับ เมื่อวานเนี่ยพี่นุชเนี่ยฝันได้หกสี่สี่นะมันออกสี่สี่นะ รอบหนึ่งทุ่มครึ่งนะ อ่ะเพื่อน เอฟ ซี ที่เล่นรายวันก็ ไม่ต้องเป็นพยานอะไรหรอก คือแกเน้นเหมือนแกในในใจในความฝันซื้อสามห้านะครับเพื่อน เอฟ ซี เนาะก็ถือว่าสามห้าก็ไปชนกันไปชนกับใครอีกครับสามห้า ไปชนกับเจ๊ตุ๊กครับแหมเจ๊ตุ๊กวันนั้นห้าหนึ่งเจ็ดรถไหลปรากฏว่าออกหนึ่งเจ็ดเลยนะ ดูสิเพื่อน เอฟ ซี คนเล่นรายวันนี้ ส่วนตัวบางทีแอดว่ามันแทงง่ายนะเล่นง่ายแล้วก็ได้เยอะ แต่ปัญหาคือมันมันออกหลายรอบอะครับมันออกหลายรอบเจ๊ตุ๊กตะไข่มาให้เจ็ดห้าสาม สลับตำแหน่งได้ไหมได้ครับเจ็ดสามห้าหรือห้าสามเจ็ด ได้นะครับเดี๋ยวมีรายละเอียดอะไรมาเล่าให้ฟังเนาะเจ๊ตุ๊กนะครับอันนี้เลขรถไหลนะตะไข่ให้เลขนี้ไม่รู้ในกลุ่มให้ยังไงเนาะส่วนท่านที่อยากเข้ากลุ่ม วี ไอ พี แอดบอกตรงๆแอดไม่รู้นะครับว่าต้องมีการเสียค่าอะไรยังไงนะแต่ถ้าใครทักทัก ไอ ดี ไลน์ มานะครับทัก ไอ ดี ไลน์ แอดมาแล้วก็ แอดก็จะส่ง เขาเรียกอะไรอ่ะมันเป็นไอ คิว อาร์ code อ่ะ คิว อาร์ code ของเจ๊ตุ๊กให้เลยนะครับ นั้นก็เดี๋ยวรอเจ๊ตุ๊กทักไปนะครับเนาะ อ่าละครับส่วนสามห้าไปตรงกับใครครับนี่เลยครับน้องรัฐนะ น้องรัฐฝันต้นงวดฝันได้หกหนึ่งเก้า โอ้เพื่อน เอฟ ซี เดี๋ยวเล่าหกหนึ่งเก้าก่อน งวดนั้นน้องรัฐฝันว่าคน คนแก่คนมีอายุอ่ะมาชี้มาชี้เก้าหนึ่งหกเนาะเก้าเก้าหนึ่งหกซึ่งเป็นตรงกับทะเบียนมอเตอร์ไซค์เป๊ะเลย คือรถไอ้ฝันเห็นรถพยาบาลเนาะอันนี้เราเล่าทวนกันนิดนึงว่ารถพยาบาลมันต้องหนึ่งหกหกเก้า แต่พอน้องรัฐเห็นรถแต่คนแก่มาพูดมันออกไม่ตรงงวดเพื่อนซีมันมาออกหนึ่งหกอ่ะหกหนึ่งอ่ะ เห็นไหมน้องรัฐเขาฝันแล้วออกเลยนะ งวดที่แล้วก็ฝันได้หนึ่งเก้าหนึ่งนะ งวดนี้มาย้ำหนึ่งเก้าอีกแต่ที่หนักๆสุดเลยก็คือวันนี้ไม่ได้ลงนะสองวันเนี่ย หกสามห้ามาจากไหนครับน้องรัฐฝันว่าแทงไฮโลกับเจ้ามือเจ้ามือหวยนะ ไม่ได้แทงกับเจ้ามือไฮโลนะแทงไฮโลกับเจ้ามือหวย แล้วมันออกแต่เลขเนี้ยหกสามห้าแกการหกสามสองแกจำไม่ได้นะเลขห้ากับหัวมาเป็นเลขสอง หกสามห้ากับหกสามสองนี่คือแบบ ไอ้ต้องบอกว่านี่คือไฮไลท์เลยนะ แล้วไอ้บอกกระแสตัวนี้นะ คือไม่รู้ไปชนกับใครที่ไหนหรือเปล่านะแต่ว่า โอ้โหติดไว้เลยนะเดี๋ยวเรามาดูสรุปกันนะครับอ้าวยังมีใครเนาะ อ่า ยังมีโอ้ยายเทคนี่นะครับเส้นทางบ้านแกที่แกอยู่อะแถวนั้นอยู่แล้วไม่ค่อยสบายหรอก คือไม่สบายไม่ใช่สบายสบาย จะป่วยมั่งอะไรมั่งมีอุปสรรคปัญหาชีวิตเพราะว่า มันเป็นทางที่เขาไปหาสระโบราณเนาะ แล้วก็ก็มีการสร้างกำแพงตรงนั้นเป็นโรงเรียนเนาะ แอดเคยนะอันนี้คือประสบการณ์ตรงแอดเคยลงไปเล่นน้ำในสระโบราณนะโอ้โหกลางคืนไม่มาเลยนะ มาให้เห็นแบบน่ากลัวมาก อันนี้พูดด้วยความสัตย์จริงเลย คือมันมาใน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 ความฝันนะ แอดก็ไม่รู้อะคือหลายคนไปหาปลาอะไร ตายหมดอะ ตายเสียชีวิตบางคนอะ ไอปราสาทโบราณนั่นโอ้โหขลังขลังก็ปราสาทสีขออีกขลังมาก คือทุกวันนี้อาจจะลดลดอะไรไปมั่งแต่ว่า เมื่อก่อนเนี่ยนกบินข้ามเนี่ยที่เราคุยกันนะเท ร่วงนกร่วงนะครับ คือ เสียงผู้ชายตะโกนมาจากนอกบ้านเนาะเหมือนทางผ่านนะบอกเก้าหนึ่งเนาะหลังจากงวดที่แล้วบอกสองสองก็เฉียดไปแต้มหนึ่งงวดนี้เก้าหนึ่งเลยนะครับเก้าหนึ่งไปชนกับใครบ้างครับ นี่แหละฮะ คุณแม่ฝันรวยหรือคุณยายของเรานะฮะ หนึ่งเก้านะครับแอดตีให้หนึ่งเก้าเลยครับหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งนี่แหละ ก็ต้องพลิกแหละ ส่วนหมายเลขที่สิบห้าเนาะไอ้สิบหกไม่ไม่พูดถึงแต่หลักๆคือช้าง เหมือนเขาพยายามจะบอกแต่คุณแม่ฝันรวยเหมือนว่า แกเหมือนมีอะไรกั้นนะเดี๋ยวดูพรุ่งนี้นะ วันนี้คือสรุปโค้งสุดท้ายแล้วพรุ่งนี้ก็ ถ้าย้ำอะไรก็จะสรุปอีกหรือเปล่าแอดก็ยังไม่รู้นะถ้ามีอะไรประเด็นก็จะจะมาลงสั้นๆแล้วกันนะครับเนาะ ไม่เน้นยอดวิวนะครับเนาะ ก็ถือว่าร่วมบุญกันนะครับ อันนี้ไม่ได้ไม่ได้พูดอะไรนะเพราะว่า เอ่ออีกหนึ่งปีเนี้ยสร้างโบสถ์เสร็จโชคดีชาแนลอาจจะยุบตัวไปเพราะว่าเพลงมันเริ่มมาแล้วค่ายเพลงแอดอาจจะโตก็ได้นะครับอันนี้ไม่ได้นะฮะแต่อาจจะเปลี่ยนรูปแบบไปด้วยการอ่านข่าวเป็น โทรโทรศัพท์เข้าแทนแทนที่จะเดินไปหาเนาะ หนึ่งเก้าไปชนอะไรครับเลขทูบครับเลขทูบเขาเอ่อรถเอ่อรื้อเมนเนาะเขาบวงสรวงก่อนที่จะรื้อเมนนะครับรื้อเมนนี่แหละแปดหนึ่งเก้าเพื่อน เอฟ ซี โหแล้ววันนั้นนะแปดเก้านี่ออกแบบ สามสี่แปดเก้านี่แปดเก้าออกทั้งวันเลยนะ ออกรายวันอะเนี่ยแปดเก้าข้างบนก็แปดเก้าข้างล่างก็แปดเก้าแต่ที่เน้นๆคือหนึ่งเก้าเนี่ยมาชนกับเลข เลขคุณแม่ฝันรวยนะคุณยายของเรานะ โอ้โหต้องบอกว่า วันนี้ไม่ไม่ไม่หลายตัวนะสรุปสรุปได้เลยนะครับ เอาละครับเดี๋ยวเรามาสรุปกันสักเล็กน้อยนะครับ เออไปจัดอันดับใช่ไหมฮะ มันมีชุดเดี๋ยววันนี้แอดมีชุดสามตัวมาฝากนะครับชุดสามตัว ชุดรวยกันไปเลยนะครับอันดับหนึ่งนะครับ ยังไงก็ต้องยกให้ห้าสามสามห้าเนาะ จริงๆมันมีหลายคนมากเลยนะหลายคนที่ที่ฝันเกี่ยวกับเลขสามห้าสามอ่ะอันนี้คือชุด เดี๋ยวจะให้ดูเนาะ ห้าสามสามห้ายกให้เป็นอันดับหนึ่งของงวด ปีใหม่ปี วันที่สองมกราคมสองห้าหกแปดนะครับ อันดับหนึ่งยกให้ห้าสามสามห้า ส่วนอันดับสองเนี่ย แอดบอกว่าก้ำกึ่งแล้วนะก้ำกึ่งก้ำกึ่งแบบ จริงๆอันดับสองจะมีสองเลขอ่ะหนึ่งเก้ากับสามสองนี่แหละ มัน กินกันไม่ลงนะ แต่แอดก็ยังให้ความฝันของคุณยายถึงแม้งวดนี้ไม่มีตะโกนไม่มีอะไรอ่ะเหมือนเขา เขาไม่ได้ย้ำไม่ได้อะไรมากแต่ว่า เมื่อไรที่ความฝันเรียบๆนะรายวันคุณยายนะ ไอ้วันที่ออกหกหกมันออกหกหกเจ็ดนะคนฝันคนมาแกได้ยินเสียงพูดแต่พอมาวันอีกวันหนึ่งหกห้าเพื่อน เอฟ ซี แกไม่ได้บอกแอดเลยแกคิดว่าโอ้เช้าแล้วสงสัยคนคุยกัน วันนั้นแกนึกว่าคนแบบเหมือนใครไม่รู้มาพูดไปดูก็ไม่มีใคร พอหกห้าแล้วมันออกหกห้าจริงนะเก้าสองหกห้า เฮ้ย คือแอด คือแอดรู้ว่าคนที่แอดไปทำคลิปแอดรู้ว่าใคร sense เขาเป็นยังไงนะครับส่วนท่านที่ถามว่า เจ๊แว น้องโอโซนทำไมถึงไม่ไม่ไปลงน้องโอโซนเหมือน sense น้องหายไปเลยเนาะส่วนเจ๊แวงวดที่แกกำลังแม่นๆนะ เจ๊แวแกไปหลักกิโลคนห้ามกันเต็มเลยบอกอย่าไปอย่าไปตัวเองกำลังแม่นแล้วอย่าไปครับ บอกว่าอย่าไปเจ๊แวไปทีนี้เหมือนเจ้าที่โกรธเจ้าที่ไม่ให้เลขเลยไม่ฝันจุดธูปก็ไม่เข้าอะไรอย่างเงี้ยนะ อันนี้บอกความจริงนะไม่ได้มาแบล็กเมย์เจ๊แวนะคือเขาห้ามแล้วอย่าไปช่วงกำลัง sense กำลังมาดีๆเจ้าที่ให้โชคแล้วไปดูดวงจากเจ้าที่ไม่ต้องไปหาที่ไหนเจ้าที่เจ๊แวไปหลักกิโลฮะสุดท้าย เงียบเลยครับจริงๆสองเลขเนี้ย น้ำหนักเท่ากันนะแต่แอดก็ยังให้คุณยายอ่ะคุณแม่ฝันรวยอ่ะ แซงนิดเดียวนิดเดียวจริงๆนะจริงๆให้ให้สามสองกับหนึ่งเก้าอยู่อันดับสองได้เลยนะอันดับสี่ไม่มีในใจครับเดี๋ยวพรุ่งนี้พรุ่งนี้ ไม่อยากให้เป็นตัวเลือกเยอะปีใหม่ขอแค่นี้นะฮะเอามาดูเลขชุดกันนะครับชุดรวยกัน ชุดรวยชุดแรกนะครับอืม เจ๊ตุ๊กนะครับเจ็ดห้าสามตะลืมตะลืมนี่ฝันมาคนมาเขียนให้สีแดงเลยนะ แกอยู่โรงพยาบาลอ่ะฝันว่าคนมาเขียนให้สีแดงเลยแล้วก็เยวันเยวันเนี่ยคนมาเขียนแกฝันกลางวันเลยได้ห้าสามหก หกสามห้าเนาะ ส่วนน้องรัฐหกห้าสามพี่นุชก็ถือว่าอยู่ในฮะสามห้าเนาะ แล้วน้องลองก็สามห้าเหมือนกันนะครับส่วนนี้นะฮะเก้าสามห้า เก้าห้าสามนี่คนฝันเยอะมากนะครับแอดบอกตรงเลย เอ่อส่วนยายเทคฝันเห็นแฟนนะแอดก็ไปอยากรู้ว่าคือเวลาแอดมีข้อมูลเลขเนี่ยแอดก็เลยอยากถามว่าฝันเห็นแฟนที่เสียไปไหมแกบอกฝันเห็นนักสามสี่วันแล้ว ยายเทคคนที่ฝันได้หนึ่งเก้านะเออ แล้วก็ที่สำคัญรถแม่เสมอคันนี้ถ้ามานะงวดนั้นรู้สึกจะพอเข้าไปแล้วเลขออกทีหลังอะ ทะเบียนห้า ห้าแปดศูนย์สาม แต่งวดนี้ศูนย์สามแอดไม่เห็นสัญญาณจริงๆนะถ้าเห็นสัญญาณต้องฝันเห็นรถช่างโดะ โอ้แต่ช่างโดะเขาฝันฝันฝันก่อนเนาะแต่มันออกเก้าสามไปแล้วเนาะหกสาม หกสาม เนี่ย รถคันนี้มานะมีเฮแล้วนะ แอดว่าต้องติดไว้นะอ่ะตัวนี้กันนะตัวนี้กันสองห้าสามเนี่ย แล้วก็มีอีกชุดหนึ่ง นะ ชุดนี้ก็คือ ชุดอันดับสองเลยนะหกสามห้า เอ้ยหกสามสองกับห้าสามสองเนาะ อันนี้ชุดรวยนะฮะติดไว้กันไว้นะครับกันไว้สองชุดนี้ ถ้าใครเน้นตัวไหนนะเหมือนรูดเอาวันนั้นนะถ้าเรารูดนะยังไงก็ได้นะหกหกเจ็ดคุณยายฝันนะโอ้หกหกมันออกหกหกเจ็ด โอ้วันนี้ก็ มี อ่ามีสองมีหกมีเจ็ดมีแปดแปดมีเก้านะครับลงท้ายด้วยห้าสามหรือสามห้าเนาะ ก็กันเอาไว้พลิกเอาไว้พลิกหน่อยนะครับพลิกสามห้าก็ได้ นี่คือสองชุดสองชุดรวยกันไปเลยนะครับวันนี้น้องนั้นก็อันดับอีกอันดับหนึ่งก็ อีกอีกตัวเลขหนึ่งที่จะบอกก็คือ ไอเนี้ย คือเหมือนจะไปเลขท้ายสองตัว เพราะว่าช้างมันอยู่ใต้ถุนบ้าน เขาผูกไว้ใต้ถุนบ้านแล้วก็บอกผูกรอคุณยายนานมากแล้ว เออ งวดที่แล้วคนฝันเห็นช้างเยอะเผื่อว่าอานิสงส์จะตกมางวดนี้ อย่าลืมนะครับงวดหกหนึ่งเนี่ยโหงวดนั้นแอดฟันธงหนึ่งหกหกหนึ่งเนี่ยอันดับหนึ่งเลยไม่ออกมาออกงวดถัดไปแล้วออกหกหนึ่งแบบเจ็บใจมากเลยนะ โอ้โหแบบงวดเนี้ย หนึ่งเก้า แล้วก็ที่เขาบอกว่าผูกรอคุณยายไว้นานแสดงงวดที่แล้วอะฝันฝันว่าไปบ้านเลขที่สิบเก้าแล้วคุณยายก็ฉี่ลงมาข้างล่าง เนี่ยมันอาจจะลงมาเห็นไหม หนึ่งเก้านะครับหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งนะครับ ให้เป็นเลขท้ายสองตัวนะครับส่วนข้างส่วนเลขเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งนะครับสามตัวนี่นะฮะ โอ้วันนี้ถ้ายาวขออภัยเนาะก็ถือว่าวิเคราะห์กัน ดึกเลย เอสเห็นแค่นี้ฮะรางวัลที่หนึ่งเลยอะ กล้าบอกนะ อันดับหนึ่งถ้าถ้าจัดเนี่ยเนี่ย ยกให้เก้าห้าสามดีกว่าถ้ารองก็หก อันเนี้ยอันดับสามเลยเจ็ดกับแปดเนี่ย จริงครับเพื่อน เอฟ ซี ฮะติดไว้กันไว้ตัวละสิบ สิบกีบสิบกีบ นะ น่าจะพอแค่นี้นะครับเนาะ ยังไงก็อวยพรให้เพื่อน เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีนะครับร่ำรวยร่ำรวยในปีใหม่นี้นะครับ ก็ ยังไงก็นะ ก็ให้เฮงๆรวยๆนั่นแหละครับ ก็ อยู่สู้ๆด้วยกันครับผมปีนี้น่าจะเป็นขอให้เป็นปีทองของเราโชคดี นะฮะโชคดี ชาแนล นะครับ และแอดก็คิดว่าอย่างนั้นเหมือนกันนะครับหลังจากปีที่แล้วก็ อ่ะเราก็ผ่านพ้นอุปสรรคมาแล้วเนาะปีนี้ก็ขอให้เป็นปีที่ดีนะครับเอาละครับวันนี้พอเพียงแค่นี้สวัสดีครับ